สวัสดีครับ สวนสมสิน คลิปนี้เราจะพามาดูต้นฝรั่งนะครับ ที่เขาเป็นรากปมนะครับ อันนี้ฝรั่ง อันนี้กำลังปลูกนะครับนี่ อาจจะรกหน่อยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ตัดหญ้าไม่ค่อยมีเวลานะครับ มันมีต้นหนึ่งนะครับ ผมดูอาการละมันตัวเนี้ย ไม่โตนะครับนี่อาการคือไม่โตไม่ตาย มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ใบอะไรก็ยอดอะไรก็ไม่แตกเลยนะครับ อันนี้ปลูกพร้อมต้นนี้นะครับนี่ดูต้นนี้นี่ ต้นนี้เขาแตกยอดดีนะครับ เห็นไหมครับยอดออกดีมากครับ แต่ต้นนี้ นิ่งกิ๊บเลยนะครับนี่ผมสันนิษฐานเลยว่าเป็นโรครากปม เพราะที่สวนใหญ่นั้นก็เมื่อวานนี้ลืมอัดวิดีโอนะครับ เมื่อวานนี้รื้อไปหลายต้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวถอนให้ดูเลยนะครับ เต้าหู้อึ๊บนี่ครับ ถอนมานะครับแป๊บหนึ่งนะครับอึ๊บดูอาการเขานะครับ เดี๋ยวเขย่าดินทิ้งกัน นี่ครับรากเขา เหมือนรากฝอยเขานี่จะขาดเลยนะครับ ไม่มีรากไม่ขยายกว้างนะครับ เดี๋ยวผมจะไปล้างน้ำจะได้เห็นได้ชัดนะครับชุดนี้นี่ผมเจอหลายต้นนะครับ ก็เลยสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรากปมนี่ครับ อาการรากปม เห็นไหมครับ เห็นขาวๆนี่ไหมครับนี่เขาปมๆนะครับนี่สังเกตว่ารากฝอยรากอย่างนี้นะครับ ไม่ค่อยมีนะครับนี่ทำให้เขาหาอาหารไม่ได้ครับ นี่ครับ ใครที่ยังไม่เคยเจอนะครับ ไอตัวนี้คือข้อเสียของไอการใช้ตอเสียบยอดนะครับนี่ อันนี้เสียบยอดมานะครับนี่ ถ้าเป็นพวกกิ่งตอนนี้จะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับ นี่ครับทำให้ฝรั่งเราไม่โตและไม่ตายครับ วิธีการแก้ก็คือก่อนที่เราจะปลูกนะครับ เราแกะดินนะครับ แกะดินดูนะครับ ที่จริงถ้าแกะดินอ่ะ มันเราดู ไอ้รากข้างบนนี้ก็จะรู้แล้วนะครับ ถ้าเป็นรากฝอยเยอะๆเนี่ยเขาก็จะไม่เป็น คือถ้าเราเจอปุ๊บเนี่ยเราต้องไม่ปลูกเลยนะครับ หรือว่าปลูกไปแล้วเนี่ย เรามาเจอทีหลังเนี่ยให้ดึงออกเลยนะครับ ไม่งั้นนี้เสียทั้งเวลาเสียทั้งเรื่องปุ๋ยเรื่องยานะครับ เนี่ย ปลูกไปมันก็ไม่โตครับ ตอนแรกก็คิดว่าแสงแดดเขาไม่ค่อยได้ นี่ครับที่ไหนได้ครับ กลายเป็นรากปมไปซะงั้น สาเหตุที่เป็นนี่ผมคาดเดานะครับ ตอนนี้ผมเพาะเองนะครับ เพาะเมล็ด จากไอ้ตอขี้นกนะครับ เมล็ดขี้นก ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นเพราะว่าตอเนี้ย มันอยู่มานานเกิน กว่าที่เราจะเสียบยอดนะครับ มันน่าจะนานเกิน ทำให้ไอ้ไม่รู้นะทำให้ไอ้พวกเนี้ยมันหาอาหารไม่ได้ คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ ดูต้นที่ปลูกก่อนนะครับเนี่ย โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ